สบายดีทุกคน วันนี้ไก่จ๋าพาทุกคนมาเบิ่ง ช้างอยู่แคม แคมทางเมืองยมราชนะทุกคนสบายดีทุกคนวันนี้ไก่จ๋าอยู่ที่ทางเมืองยมราชนะทุกคนนะเห็นบ่ทุกคน อยู่นะ คนอายเพิ่นก็กำลังเมียนขี่ช้างอยู่ เราสวนขี่ช้างไปไว้อยู่พุ่น
ในขณะที่พวกเรากำลังถ่ายวิดีโออยู่นั้นช้างก็ได้ขี่ออกมาเนาะทุกคน อ้ายเพิ่นก็อ้ายเจ้าของช้างก็ได้ชวนเอาขี่ช้างนั้นไปกองไว้อยู่ข้างๆหัวเรือนเนาะทุกคน
เห็นบ่ช้างนี่
หลังจากนั้นก็พวกเราก็ได้ไปเฮ็ดการขึ้นช้างเนาะทุกคน
นักเอ็มเห็นบ่ช้างนี่ลูก
อันนี้เพิ่นจะมีเสลี่ยงให้ขึ้นอยู่ทางเทิงเลยเนาะ ช้างตัวใหญ่ๆทุกคนคำหูแฮงช้างนี่ค่ะ บอกไปทางใดก็ไปทุกคนบ่ใจหายอีกใดพวกเราลิ้นนำช้างก็บ่หายเป็นอีกอ่ามุมหนึ่งของความน่ารักของช้างเนาะทุกคนเบิ่งดูค่ะ
ถือได้ว่า
ลิ้นหยอกกับเราเสยอยู่ เราก็ถ่ายบรรยากาศอ้อมข้างเนาะบรรยากาศอ้อมข้างของอ่าบ่อนเบิ่งช้างนี่ก็คืออยู่แคมทางไปอั่นยมราชแล้วก็มหาไชเนาะทุกคนอยู่ระหว่างกลางนั่นเองฟากทางก็จะมีภูผาป่าไม้อิหยังต่างๆ
ทางสอง
แล้วก็มีรถเที่ยวอยู่ทางนำเนาะทุกคน บรรยากาศดีแฮงทุกคนเอ้ย อยากให้ทุกคนได้มาเบิ่งนำกันช้างตัวใหญ่ใหญ่ทุกคน ใหญ่แฮงอีหลีไก่จ๋าจนย้านแนมเบิ่งไก่จ๋าตัวน้อยๆก็ไก่จ๋าก็ได้ลงจากหลังช้างเนาะแล้วก็ให้เพิ่นอันเอาช้างไปมัดไว้อยู่บ่อนเก่าเนาะทุกคนไปอันน่ะไปอันให้เพิ่นยืนอยู่ประจำที่บ่อนเก่าเพิ่น
หลังจากนั้น ขึ้น ลงแล้วบ๊ายบายช้าง เห็นบ่ ย้านทุกคนเอ้ย
ไก่จ๋าย้านแฮงทุกคนเสลี่ยงอะนะคะสูงแฮงอีหลี
ขึ้นหลายก็บ่ได้เบิ่งดูบรรยากาศงามงาม
และอันนี้ก็คือบ่อนขึ้นเนาะไก่จ๋ายืนอยู่บ่อนที่อันเราขึ้นไปในเทิงหลังช้างอะนะ
มีภูผาป่าไม้มีอย่างเต็มเลย
สูงแฮงขนาดไก่คันไดขึ้น
ลงนะทุกคนบาดนี้นะ
หลังจากนั้นพวกเราก็ได้ลงมาและก็สิไปซื้ออันน่ะอาหารให้ช้างเนาะอาหารของเพิ่นก็มีขายอยู่มีหยวกกล้วยแล้วก็มีอ้อยเนาะแล้วบัดนี้เพิ่นก็ให้เราถ่ายรูปนำได้เพราะว่าเพิ่นอยากกินหยวกกล้วยนำเราเดะซะช้างค่ะน่ารักแฮงทุกคน